เอาเลยด้วยนี่ อะไรครับ วันนี้เราจะมาทำไก่อบโอ่งนะครับ สูตร น้ำผึ้งนะครับ นี่ครับ สูตรอบน้ำผึ้งเลยครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ นี่ใส่ไปเลยครับ ไก่อบโอ่ง นี่ครับไก่หมักสูตร กระเทียมพริกไทยดำครับที่เราหมักไว้แล้วนะครับนี่คือไก่หมักนะครับหมักเสร็จแล้วครับสูตร น้ำผึ้งครับหมักน้ำผึ้ง เดี๋ยวลงเตาเลยไฟคุนะครับเดี๋ยวเราเอาไก่ลงอบเลยครับเอาไก่ลงอบเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ปิดฝานะครับ จับเวลาครับอีก30นาทีมาดูนะครับ โอ้30นาทีครับนี่ครับ30นาทีครับ ผ่านไป30นาทีครับ นี่ครับเริ่มหอมแล้วครับหอมออกไปข้างนอกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูอีกรอบหนึ่งครับ หอมมากเลยครับตอนนี้ครับ นี่ครับ สุกแล้วครับ ไก่อบโอ่งสูตรกระเทียมพริกไทยดำ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ สุดยอดครับ ครับ ไก่อบโอ่งแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้สูตร น้ำผึ้งครับอบน้ำผึ้งครับ อันนี้สูตร กระเทียมพริกไทยดำครับ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเลยนะครับ เป็นยังไงครับ นี่น้ำจิ้มนี้ก่อน จิ้มพริกสดครับ จิ้มเรามี2แบบครับ มีพริกสดกับ พริกป่นขามเปียกครับอร่อยทั้งคู่ครับ มา ชิมกันครับโอเคครับ มาครับมาชิมกันครับ ไก่อบโอ่งสูตรพิเศษโอ้โหมาเอาเลยครับ นี่ครับ เขาปั้นว่าอร่อยมากเลยฮะ กินเลย อันนี้ไหมลูก โชว์เลย โชว์กล้องเลย สูตรพริกไทยดำ หอมพริกไทยดำมากเลยครับ ลุยเลย แขนเสื้อ เอาขึ้นนี่ อันนี้อะไรลูก พริกไทยดำ หนูชอบอันไหนสองอันนี้ ชอบน้ำผึ้งหรือว่าพริกไทยดำ อันนี้ชิมพริกไทยดำ เอาเลยด้วย นี่ อะไรครับ อันนี้นุ่มไหม นุ่ม นี่ครับ ฉ่ำๆ เลยครับ <laughs> กินหมดเลย
เกินปุยมุ้ย
นุ่มครับ เนื้อนุ่มมากครับ ไก่อบโอ่ง อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
อร่อยมาก นี่น้ำจิ้มมีสองแบบครับ นะครับ <laughs> ว้า ไก่อบโอ่งพิเศษ น้ำจิ้มแจ่ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube กินเที่ยวเล่น channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ